กราบสวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เอิงจะมากินขนมจีน ขนมจีนกับผักเยอะๆ <laughs> ดูหรอยขนาดไหนนะคะ มาแลกันนะคะ นี่ก็จะมีแกงเขียวหวาน แกงเขียวหวานนะ ตึงก็จะมีแกงพุงปลาหรือว่าแกงไตปลานะคะพี่น้องคะ เยอะมากเลยแต่ว่า คือมันเยอะมากค่ะทุกคนค่ะ ขนมจีน ใส่ไปก่อน เงี้ยว วันนี้ขนมจีนกับอะไรนะเขาเรียก วันนี้จะกินขนมจีนนะคะ ก็กับแกงเขียวหวานกับแกงไตปลาค่ะพี่น้องค่ะ ว่าหรอยแรงนะคะ <laughs> ตัดผมแบบว่า บอกแม่ค้าแล้วว่า คืออย่าตัดสั้นแรงนะคะ คือก็พอประมาณ ประมาณพอไหมคะ นี่ขนมจีน เดี๋ยวอยู่อะ น้ำลายไหลไหม โอ๊ย แต่ว่าไม่รู้ใครน้ำลายไหลมั่ง แต่ฉันน้ำลายไหลอะ เดี๋ยวขอซดน้ำก่อน อร่อยค่ะ เลิศ ได้แรงอกพี่น้องเอ้ย <laughs> ลอกทรงผมมากตอนนี้ อร่อย อันนี้จัดมุมในห้องค่ะ อันนี้ก็หลังม่าน แล้วหลังนู้นก็จะเป็นแบบยังไง อันนี้ก็จะเป็นหลังแฟลตตำรวจ <laughs> เดี๋ยวตะโกนเรียกตำรวจก่อนนะคะ ว่าให้มากินขนมจีน โอ้ย มันไม่ได้แรงเลย ถ้าไม่ได้หยิบกับมือ อร่อย เขาจะให้ผักมา คือมันอร่อยมาก อันนี้จะเป็นผัก อันนี้เขาจะเรียกว่าผักอะไรไม่รู้ นี่นะคะ ผักอะไรเลยอะคนเดียว ผักอะไรวะ ลืม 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 ช่างมัน แต่ว่าหรอยกินกับขนมจีน อร่อยมาก ข้าวปุ้นนะคะ ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นว่าขนมจีนประมาณเนี้ย มา พ่อแม่พี่น้อง สักคำ อร่อย ไม่มีคำไหนพูดแล้ว เพราะมันอร่อยมาก เกือบดีดเข้าตา จริงๆ นะ หรอยแล้ว ดังลั่นทั้งห้องอะ คำโตๆ หมดคำบรรยาย อันนี้กินขนมจีนหรอยมากเลย หรอยอะครับ พูดตามสิคะ พูดตามสิ ได้แรงอก ให้เลือด ได้แรงอกพี่น้องเอ้ย ได้แรงอก <laughs> เน้นๆ คำใหญ่ๆ คำโตๆ อร่อย ค่ะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ เอิงก็ฝากกดไลค์ แล้วก็กดกระดิ่งให้เอิงกันนะ ถ้าผิดพลาดพลันพรือกันก็บอกกันได้ แต่ว่าอย่าเม้นอย่างรุนแรงนะ สะเทือนใจ <laughs> ก็บอกกันได้นะคะ ถ้ามันครบ 5,000 คนติดตามมา เอิงอยากกินอึ่งอ่าง คือเป็นเงิน น้ำลายไหล <laughs> คือเป็นคนที่แบบกลัวอึ่งอ่างมาก เป็นสัตว์ที่เอิงกลัวที่สุดในโลก แต่ว่าถ้าครบหรือว่าถึงนั้น เอิงจะพยายามกินให้ค่ะ ถ้าครบ 5,000 ไลค์นะคะ กินอึ่งอ่างครั้งแรกในชีวิต เห็นทุกคนว่าหรอยขาด คนใต้ก็อยากชิมเหมือนกันว่าหรอยขนาดไหนพี่น้องเออ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมคอมเมนต์ข้างล่างนะ ถ้าไม่ดีตรงไหนก็บอกกันได้ แต่อย่ารุนแรงนะคะ ขอบคุณค่ะ